ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ หมอปลาไม่ได้เปลี่ยนสี แม่ชมพู่วันนี้ดีใจตาสว่างสักที รายการถามสุดซอยทุกวันเสาร์อาทิตย์ ออกอากาศเวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 50 นาทีทางช่องเนชั่นทีวีช่อง 22 ดำเนินรายการโดยธัญญา ธัญเรศ เองตระกูล และณภัทร ธีรดิต ถากุล วันที่ 28 มีนาคม ได้เปิดใจสัมภาษณ์หมอปลา มือปราบสัมภเวสี ก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่ไปบ้านกกอกอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น โดยคำถามที่ถามหมอปลามีดังนี้ครับ ก่อนหน้านี้เป็นข่าวดังมาก ฝั่งนั้นพูดถึงหมอปลาบ่อย ไม่ได้ชมเท่าไหร่ ค่อนข้างไปทางที่ด่าใช่ไหม หมอปลาตอบว่า ล่าสุดที่เขามีการอ่านข่าวทำประชาคมเรื่องพญานาค มีการวิเคราะห์กัน และบอกใครไม่รู้น่ะ พูดถึงเรา เรียกตัวเงินตัวทอง ลุงเขาพูด แต่เขาบอกว่าเป็นการตัดต่อ ถ้าตัดต่อรายการทีวี ไปเอาไอ้คนนั้นน่ะ มาทำงานเถอะ ครับ ตัดต่อได้เนียนมาก เนียนล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครตัดต่อเก่งเท่าไอ้คนนั้นหรอก คำถามถัดมา เมื่อก่อนรักกันมาก ตอนนี้ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ หมอปลาตอบว่า ถ้าใครตามข่าว ผมเริ่มถอยออกมาตอนที่เขาระแวงว่าติดเครื่องดักฟัง ทำไสยศาสตร์ใส่ เรื่องการเปิดรับบัญชีบริจาค เรื่องยูทูบเบอร์ แต่สุดท้ายเขาทำ เขาก็ระแวงเพราะความคิดไม่ตรงกันแล้ว และที่หนักสุด ตอนผมจะไปหาเขา ครั้งที่3ภรรยาผมขึ้นไปก่อน เรานัด2บุคคลให้มาเจอ แต่เขาอ้างไปรับหลาน ไม่ยอมมาเจอ2บุคคลนั้น เขามารับจริง แต่รับแบบปุ๊บปั๊บ หลานตกใจมาได้ไง คำถามถัดมา นัดให้เจอใคร หมอปลาตอบว่า คน2คนซึ่ง2คนนั้น บอกว่าเขาไม่กล้าเจอหรอก วันนั้นเราประกาศถอนตัวเลย วันที่ 9 ธันวาคม พอเราไม่เข้าไปยุ่ง ฝั่งนั้นพยายามสร้างคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อเพิ่มยอดเขา เช่นเครื่องดักฟังต่างๆ เราก็ต้องออกมาชี้แจง พอเราท้ามาเปิดสิ ซิมหาย แต่เสือกรู้ว่าตังมี 2,000 บาท ให้ไปแจ้งความก็หาว่าตัวเองไม่เป็นผู้เสียหาย มันไม่ใช่ แต่วันนี้น่ะ คนละคนเลยนะ พอมีทนายปั๊บ โอ้โห ผมไม่ได้ว่าทนายนะ ผมว่าทนายเขาน่ะ มีไว้ให้ความรู้ทางกฎหมาย แต่ทนายบางคนน่ะ มีไว้ขู่ ชอบขู่ สงสัยไปผสมพันธุ์กับสัตว์อะไรสักชนิดหนึ่งน่ะ ชอบขู่เหลือเกิน เช่นใครพูดอะไรปั๊บ บอกว่าจะฟ้องกลับ อะไรเขาไม่รู้น่ะ แต่ก่อนหน้านี้นะไม่มีนะ เดี๋ยวนี้ก่อนถ่ายขออนุญาตหรือยัง ก่อนสัมภาษณ์ขออนุญาตหรือยัง ค่าตัวหมื่นสองหมื่นไม่มาหรอก เสียเวลาเปลี่ยนไปเยอะ คดีน้องชมพู่หมอปลายังยอมรับว่าตนไม่ใช่คนที่บอกให้ลุงพลนั้นปักธูปกลับหัวและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ที่ออกมาพูดแบบนั้นเพราะต้องการให้ความช่วยเหลือลุงพล เปรียบเสมือนไปเจอคนที่กำลังจะจมน้ำที่ไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือคนไม่ดี แต่ต้องให้ความช่วยเหลือไว้ก่อน ซึ่งครั้งนี้ ที่มาก็ตั้งใจว่าจะชวนพ่อและแม่น้องชมพู่ ขึ้นไปขอขมาหลวงปู่ลิ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ที่ลุงพลเคยปักธูปกลับหัวด้วย ทั้งนี้ จึงเป็นเหตุให้ตนนั้นเดินทางมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ขอขมาบนวัดถ้ำภูผาแอก จากนั้นหมอปลาได้ถามแม่น้องชมพู่ว่า ไม่สบายใจเรื่องไสยศาสตร์หรือไม่ และยังได้ชวนพ่อแม่น้องชมพู่ไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดเพชรบุรี แม่น้องชมพู่จึงบอกว่าตนไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่ไม่ลบหลู่ แต่ตนกลัวว่าจะมีคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อาจทำใส่น้องชมพู่ การที่หมอปลามาในวันนี้ ส่วนตัวก็ยินดีต้อนรับ และก็ไม่ได้รู้สึกเครียด เพราะผ่านจุดนั้นมาแล้ว ส่วนเรื่องไปเที่ยวทะเล ตนขอให้ผ่านเรื่องวุ่นๆไปก่อน เพราะถ้าไปเที่ยวก็อยากไปด้วยความสบายใจ อย่างไรก็ตามพระมหาไพวันได้กล่าวให้คำสอนแม่น้องชมพู่ว่า ดีแล้วที่แม่น้องชมพู่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เพราะ มันไม่มีอยู่จริง ถ้าไสยศาสตร์มีจริง หมอปลาคงทำใส่ นางแบบสวยๆไปแล้ว แต่จงเชื่อในเรื่องของบาปกรรมเท่านั้น ทั้งนี้หมอปลาสอบถามแม่น้องชมพู่ถึงความคืบหน้าทางคดี ด้วยว่าทราบหรือไม่ว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนตำรวจได้นำเอกสารมาให้กับพระอาจารย์บุญมา เจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอก เพื่อเซ็นยืนยันคำให้การ กรณีวันที่ 11 พฤษภาคม 63 วันที่น้องชมพู่หายตัวไป ว่าขณะที่ลุงพลขึ้นไปรับพระครูบารัตน์ ได้รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ซึ่งแม่น้องชมพู่ตอบเพียงสั้นๆว่า ตนรู้เพียงว่าตำรวจไปหาพระอาจารย์บุญมาเมื่อ 2-3 วันก่อนคดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้พูดชัดเจนแล้วคดีน้องชมพู่ ผล DNA น้องชมพู่ล่าสุด ซึ่งในตอนแรกนั้น ทุกคนต่างหวังว่า DNA ในหลักฐานดังกล่าว แต่สุดท้ายกลับไม่พบทางด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่า อาจจะไม่เจอ DNA ของคนทำจึงมาขอกล้องหน้ารถของน้าเสริม เพราะว่ากล้องหน้ารถหรือกล้องวงจรปิดเป็นพยานวัตถุที่สำคัญส่วนหนึ่ง จะเห็นภาพคน คิดว่าตำรวจคงไม่มี DNA ของคนทำจึงไปเอาหลักฐานกล้องหน้ารถบ้านน้าเสริม เนื่องจากบ้านติดกันน้าเสริมเป็นคนสำคัญของคดีนี้ที่ให้ข้อมูลสำคัญได้ควรจะไปตรวจกล้องหน้ารถตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ ส่วนประเด็นที่บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะพักคดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์ภูตระกูล ประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมวิทยาลัยรัฐกิจมหาวิทยาลัยรังสิตมองว่าแต่ละคดีมีความยากง่ายแตกต่างกันบางคดีคนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลยอย่างเช่นในต่างประเทศคดีของ FBI ก็เคยมีโดยเจ้าหน้าที่จะเรียกคดีแบบนี้ว่า Cold Case แต่ไม่ได้หยุดสืบสวนเพราะอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีมาพิสูจน์ได้ว่าคนทำเป็นใครถ้า DNA หรือหลักฐานยังไม่ชัด ก็ยังไม่ออกหมายจับอาจจะผ่านไป 3-5 ปีทั้งนี้ในบ้านเราสำนวนคดีจะเก็บตามแฟ้มบุคคล หากตำรวจนายนั้นย้ายไปสังกัดอื่น คนที่มารับทำงานต่อก็จะต่อยากแต่ถ้าจัดเก็บเป็นระบบการทำงานก็จะง่ายมากขึ้นพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช พูดว่ามีความเห็นว่าคดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีมและมีเวลาเตรียมการมากเพราะทำงานคนเดียวทำไม่ได้อีกทั้งตนมองว่าไม่ควรพักคดีวิธีการคือควรมาเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะขอพนักงาน สอบสวนฝีมือดีจากกองปราบ และควรตั้งเงินรางวัลให้สูงเข้าไว้มีการจัดฉากเชื่อแบกเด็กขึ้นเขาทำคนเดียวไม่ได้คนในครอบครัว รู้เรื่องนี้ดีความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่กรณีนางสร้อยสุดาชัยสัตว์แม่ยายของบุมน้อยร้อยเอ็ดถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ถนนเส้นมุกดาหารยโสธรหมู่บ้านกุดโจดตำบลสวาดอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 27 มีนาคม 64 ที่ผ่านมา บูมน้อยร้อยเอ็ดยูทูบเบอร์เปิดเผยว่าเมื่อวันนี้ 27 มีนาคม 64 ได้มีรถกระบะขับชนขณะที่แม่ยายของตนนั้นกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ที่บริเวณหน้าบ้านทำให้กระดูกซี่โครงขวาหัก 6 ซี่ และแทงเข้าปอดไหล่หักแขนหัก หน้าขาหักซึ่งอาการยังสาหัสอยู่แต่ยังอยู่ในห้อง ICU โรงพยาบาลยโสธรซึ่งตอนนี้ตนค่อนข้างที่จะกังวลเพราะคู่กรณียังไม่ยืนยันว่าจะช่วยเหลือ ชดใช้ค่าเสียหายหรือไม่ซึ่งตนก็อยากวิงวอนคู่กรณีให้มารับผิดชอบค่าเสียหายและตนก็อยากฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์และวิงวอนให้ไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้ช่วยจำกัดความเร็วของคนใช้รถใช้ถนนเพราะบริเวณที่เกิดเหตุเป็นเขตชุมชนแต่รถบรรทุกค่อนข้างที่จะขับเร็วมาก กรณีที่ลุงพลออกมาตักเตือนตนไม่ให้นำเรื่องที่ด่าลุงพลมาเรียกยอดคนดูนั้น ตนก็อยากบอกลุงพลว่า อย่าสำคัญตัวเองผิด เพราะตนไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่อยู่รายล้อมรอบตัวลุงพลที่ถ่ายลุงพลเพื่อเรียกยอดวิว แต่สิ่งที่ตนออกมาพูดนั้นเพราะตนสงสารป้าถอนที่ถูก FC ของลุงพลด่า แม้ป้าถอนจะช่วยเป็นพยานให้กับลุงพลและเป็นผู้มีพระคุณ แต่ลุงพลและป้าแต๋นก็ยังไม่สามารถปกป้องป้าถอนจากคำด่าของ FC ลุงพลได้ ส่วนเรื่องที่ลุงพลอ้างว่าแม่ยายของตนประสบอุบัติเหตุเพราะด่าลุงพลนั้น ตนมองว่าไม่เกี่ยวข้องกัน เพราะมียูทูบเบอร์หลายช่องนั้นวิจารณ์พฤติกรรมแย่ๆของลุงพล แต่ก็ไม่เห็นมีพ่อแม่ใครที่ประสบอุบัติเหตุ ซึ่งตนก็อยากจะถาม พลก็อยากกลับไปยังบ้านลุงพลและป้าแตนว่า ถ้ามีคนในครอบครัวของลุงพลประสบอุบัติเหตุ เป็นเพราะเวรกรรมของลุงพลใช่หรือไม่ รวมถึงหลายๆคดีที่ลุงพลและป้าแต๋นถูกแจ้งความนั้นเป็นเพราะบุญหรือกรรมของลุงพลป้าแต๋นกันแน่ ซึ่งตนมองว่าการที่ลุงพลออกมาพูดถึงตนนั้น เป็นเพราะเขาโกรธที่ออกมาปกป้องป้าถอนมากกว่า ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเปิดเผยว่า ตนไม่กลัวเรื่องของอาถรรพ์สิ่งที่พูดคือความจริง และตนกลัวเรื่องที่ทำผิดกฎหมายมากกว่า เรื่องที่พวกเขากันระหว่างอาถรรพ์ กับผลประโยชน์ ตนมองว่าน่ากลัว เรื่องผลประโยชน์มากกว่า ทั้งนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาจากความประมาทและขอเตือนว่าอย่ากลัวเรื่องของอาถรรพ์แต่ให้กลัวเรื่องคดีความดีกว่า เพราะกฎหมายกำลังดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิด ส่วนเรื่องที่โพสต์คลิป YouTube ตนมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะ ต่อหน้าสื่อบางคนก็ทำอีกแบบ และลับหลังทำอีกแบบ เมื่อมีเรื่องที่ทำพลาดเกิดขึ้น ก็เลยเกิดการกระแนะกระแหนกันเอง อย่างไรก็ตาม ที่พวกคุณโดนคดีความอยู่ตอนนี้น่ะ เรียกว่าอาถรรพ์ใช่หรือไม่ หรือเรียกว่าอะไร